สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เช้านี้ก่อนที่เราจะไปทำงานค่ะ เราก็มาตัด ก้านของกวักมรกตนะคะ นี่คือกลุ่มที่เราตัด เมื่อสักครู่นี้นะคะ เพื่อที่จะ ชำในช่วงเย็นเพราะว่าช่วงเช้าเราจะต้อง รีบไปทำงานค่ะทุกคน อันนี้คือกลุ่มที่เรา ตัด เช้านี้นะคะ ใครสนใจ ก้านลักษณะแบบนี้ ช่วงเย็นนะคะ ก่อนที่เราจะ ชำลงดิน เราจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครชอบก้านไหน ทักมาได้เลยนะ ราคายังไม่ได้กำหนดเพราะว่า รีบมากๆเลยค่ะ เช้านี้เราตัดประมาณ โอ้โหน้องนก ประมาณ20 20 30 ก้านประมาณนี้ค่ะ สนใจให้ทักมานะคะ พอดีว่า รีบค่ะทุกคนรีบรีบรีบ ไปส่งลูกก่อนแล้วก็ไปทำงานนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ